ในโลกแห่ง God's Domain ที่ผู้เล่นนับร้อยล้านต่างดิ้นรนเพื่อภารกิจและ EXP ฉีเฟิงผู้กลับชาติมาเกิดได้ก้าวเข้าสู่สนามรบแห่งนี้ด้วยความได้เปรียบที่ไม่มีใครเทียบได้ เขาไม่เพียงรู้ความลับในการเพิ่มระดับอย่างก้าวกระโดด แต่ยังกล้าที่จะท้าทายทุกกฎเกณฑ์ แม้แต่กับ NPC ระดับสูง เพื่อปูทางสู่การเป็นเทพดาบที่แข็งแกร่งที่สุด การเผชิญหน้ากับหิมะผู้โดดเดี่ยว และการกระทำสุดบ้าคลั่งที่ศาลากลาง คือบทพิสูจน์ถึงความไม่ธรรมดาของเขา การกลับชาติมาเกิดของเทพดาบที่แข็งแกร่งที่สุด บทที่ 3 หิมะผู้โดดเดี่ยว ชีเฟิง หรือเย่เฟิง เดินมุ่งหน้าสู่ศาลากลางใน Red Leaf Town ท่ามกลางผู้เล่นมากมายที่กำลังสนทนากับ NPC เพื่อหวังรับภารกิจ แต่การได้ quest ใน God's Domain นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะ NPC มีความฉลาดสูง และผู้เล่นต้องระมัดระวังคำพูด ผ่านไปกว่า 10 นาทีหลังเกมเปิด ยังไม่มีผู้เล่นคนไหนใน Red Leaf Town ได้รับ quest ปกติเลย แต่ฉีเฟิงผู้กลับชาติมาเกิดกลับมีความได้เปรียบมหาศาล เขารู้ข้อมูลและกลยุทธ์ต่างๆ เหนือผู้เล่นทั่วไป โดยเฉพาะการเพิ่มเลเวลและหาเงิน เขาตั้งใจจะใช้ความรู้นี้สร้างรากฐานที่ดีกว่าเดิม ดังนั้นเขาจึงไม่สนใจที่จะเสียเวลาต่อสู้เพื่อแย่งชิง quest ปกติ หรือฆ่ามอนสเตอร์ในป่าที่ผู้เล่นแออัด เมื่อมาถึงศาลากลาง ซึ่งเป็นเป้าหมายของ quest คำขอของเชอร์ล็อก เขาก็พบกับแถวผู้เล่นยาวเหยียดนับร้อย นักรบชายคนหนึ่งในคิวเตือนเขาให้ไปต่อแถว แต่ชีเฟิงตอบอย่างไม่แยแสว่าเขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อรับภารกิจ พร้อมทั้งยิ้มและแนะนำให้นักรบไปหา quest ที่อื่น เพราะจะเสียเวลารอที่นี่เปล่า นักรบชายสงสัย แต่ฉีเฟิงไม่ลงรายละเอียด เขาเปลี่ยนเรื่องและแนะนำให้นักรบไปฆ่าฝูงมอนสเตอร์ในทุ่ง แต่นักรบก็ยังคงส่ายมาก บอกว่าในป่ามีมอนสเตอร์เยอะ และไม่สามารถแข่งขันกับคนอื่นได้ ฉีเฟิงจึงอธิบายว่า นั่นเป็นเพราะคุณไปผิดที่ ถ้าคุณไปที่ไหนที่มีมอนสเตอร์น้อย แน่นอนว่าจะไม่มีใครมาแข่งกับคุณ เขาอ้างว่ามีสถานที่ที่มอนสเตอร์เกิดใหม่ช้าลงทำให้บดเลเวลได้ดีกว่าหลายเท่า นักรบชายเริ่มสนใจ ฉีเฟิงจึงยื่นข้อเสนอ ฉันจะให้ราคาพิเศษกับคุณที่ 200 copper ถ้าคุณต้องการไปยังสถานที่ที่มีค่าเช่นนี้ ไม่ต้องพูดถึง EXP หลังจากบดเป็นเวลา1วัน วัสดุที่คุณได้รับจะทำให้คุณได้รับทองแดงมากกว่า 40 ชิ้น ถ้าคุณโชคดี คุณสามารถทำเงินได้มากขึ้น หากอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งหล่นลงมา นักรบชายลังเลเพราะ 20 copper ไม่ใช่จำนวนน้อย ฉีเฟิงจึงบอกว่าสามารถจ่ายล่วงหน้าได้ 10 copper ก่อน แล้วค่อยจ่ายที่เหลือเมื่อไปถึงและพิสูจน์ได้ว่าจริง ก่อนจะหันหลังเดินจากไปเพื่อกระตุ้นให้นักรบตัดสินใจ ไม่กี่ก้าวเขาก็ถูกนักรบคนนั้นหยุดไว้ นักรบชายยอมจ่าย 20 copper ล่วงหน้า พร้อมเรียกฉีเฟิงว่าผู้เชี่ยวชาญ ฉีเฟิงรับเงินอย่างยินดี และบอกตำแหน่งที่ดีที่สุดในการบดเลเวลคือ ที่ที่มี Green Gnome ประเทศนักเวทระดับศูนย์ที่มีป้องกันต่ำ อัตราการเกิดใหม่เร็ว และโอกาส drop เงินก็มากขึ้น นักรบชายรู้สึกโล่งใจ และคิดว่าฉีเฟิงอาจเป็นผู้ทดสอบ beta เขาถามฉีเฟิงว่ารู้จักสถานที่ drop หนังสือทักษะสำหรับ Berserkers หรือไม่ ฉีเฟิงยิ้มและบอกว่าต้องจ่าย 2 เหรียญเงิน หรือ 200 copper นักรบชายหน้าซีดเมื่อได้ยินราคา แต่ก็ขอ add friend กับฉีเฟิง โดยใช้ชื่อว่าหิมะผู้โดดเดี่ยว หรือ Lonely Snow ฉีเฟิงรับคำขอและ Lonely Snow ก็แยกไปบดเลเวลทันที เมื่อมีเงินแล้ว ฉีเฟิงก็เดินไปที่แผงขายผลไม้ข้างศาลากลาง เขาสังเกตเห็นมะเขือเทศสุกและถามราคา แต่ละลูกราคา 2 copper เขาซื้อ 10 ลูก แล้วเดินเข้าไปในศาลากลางท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของผู้เล่นที่ต่อคิว ฉีเฟิงยิ้มและตอบว่า ขอโทษนะครับ ผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อรับภารกิจครับ ผมแค่มาที่นี่เพื่อดูเฉยๆ เขาหันไปมองครอสนายกเทศมนตรีเมือง ผู้มีรูปร่างอ้วน ครอสเป็น elite ระดับ 15 มี HP 2,400/2,400 และ MP 1,500/1,500 ไม่มีผู้เล่นคนไหนเอาชนะเขาได้ในตอนนี้ แม้แต่กับทีม จากนั้นฉีเฟิงก็หยิบมะเขือเทศสุกแดงออกมาและกัดมัน สร้างความแปลกใจให้ผู้เล่นคนอื่นที่คิดว่าเขามาอวดรวย เมื่อกินมะเขือเทศไปครึ่งลูก เขาก็โยนมันไปที่ใบหน้าของนายกเทศมนตรีครอสอย่างแม่นยำ ของเหลวสีแดงสดกระจายไปทั่ว ระบบแจ้งเตือนว่า ความชอบใจของครอสที่มีต่อคุณลดลง 100 คะแนน ฉีเฟิงหยิบมะเขือเทศอีกลูกออกมาและสาปแช่งครอสว่า พวกไม่จริงใจ อ้วน ดูดเลือด คุณไม่เหมาะที่จะเป็นนายกเทศมนตรี ขณะที่ความชอบใจของครอสลดลงเรื่อยๆ ร่างกายของครอสก็เปลี่ยนเป็นสีแดงสด เมื่อน้ำมะเขือเทศไหลลงมา ผู้เล่นอื่นในศาลากลางต่างตกตะลึงกับการกระทำของฉีเฟิง เพราะเพิ่งผ่านไปเพียง 20 นาทีหลังเกมเปิด ก็มีผู้เล่นกล้าโจมตีผู้นำเมือง ซึ่งเป็นบอสของพื้นที่เริ่มต้น ไม่มีใครรู้ว่าการดูหมิ่น NPC ไม่ถือเป็นการโจมตี เมื่อมะเขือเทศลูกสุดท้ายถูกโยนไปที่ใบหน้าของครอส ความชอบใจของครอสก็เปลี่ยนเป็น hostile ระดับของเขากลายเป็นเครื่องหมายคำถาม และชื่อเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ม แมลงสาบ คุณจะโดนส่งนรก ครอสที่กลายเป็นสีแดงสดคำรามเสียงดัง การกระทำที่บ้าบินของเย่เฟิง ไม่เพียงทำให้ Red Leaf Town ต้องสั่นสะเทือน แต่ยังเป็นการเปิดฉากการผจญภัยใหม่ที่ไม่เหมือนใคร เขาจะเอาชนะนายกเทศมนตรีครอสที่โกรธเกลียดอย่างไร และนี่จะเป็นก้าวแรกของการสร้างตำนานเทพดาบ ผู้แข็งแกร่งที่สุดอย่างไร ติดตามบทต่อไปเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางอันบ้าคลั่งนี้